ไปแขนดีต้องฝึกกันได้มันเป็นอย่างนั้น
ที่ผมสอนแล้วนะ ถ้าจะมาหน้าเนี่ยได้นะ หมด แถวที่หนึ่ง19หน้า เดิน
ถอนอาวุธ
แค่แล้ว
ไม่ได้
ไอ้เก่ง เนี่ยเรื่องกัน นี่ระยะไกลแถว
น้ำก่อน19 น้ำไปกันนี่
กับหลัง ยกกัน หันหน้าขวา กับหลังหันที่ฝึกมาหัน นี่ไงผมถึงว่าที่คิดเอาได้ตลอดวันนะครับ หมด นั่ง นั่งครับ เดี๋ยว 49หน้า
ครับตอนนี้หลังจากที่ได้
เปิดแถวสำหรับการฝึก
ดูการสาธิต การใช้ปืน
หัวแถวเป็นหลักขยายแถวนะครับละหนึ่งต้นแขนจัดแถว
ในการทำท่ายิงทั้งสองแบบแล้วก็การ
เปิดแถวครับยกแขนอันไป
ทำความเคารพโดยมีอาวุธแล้วนะตอนนี้ภาคสนาม
อันเดียว
ชรบก็ได้ออกมา
แขนเดียว ครับ
ฝึกภาคสนามนะโดยที่วิทยากรครูฝึกทุกท่านก็มาให้คำแนะนำมาลองดูครับการปฏิบัติจริง
อันนี้
ในการฝึกการใช้ปืนจะออกมาเป็นจะได้เดี๋ยวมาดูกันนะผม
นิ่ง
ติดหลังท้ายรถอ่ะอันตรายอ่ะ
หมด นิ่งไปปุ่นมาเปิ่นถึงหันไปปุ่นเอาไว้ขยับไป เอาครับนิ่ง เริ่ม ท่าตรงทหารครับ นี่คือท่าตรงแล้วนะครับ นั่ง ครับมานั่งก็ได้ครับยืนก็ได้แต่ นั่ง
หลังๆก็แล้วแต่สะดวกนะฮะใคร ปวดขานั่งได้ก็นั่งใครนั่งมาได้ก็ยืนเอานะฮะเพราะหลายคนนั่งได้ลุกขึ้นยากนะฮะ
ประจำไว้นะครับ นับไป หนึ่ง หกนี่หกเหลี่ยม นับไปเดี๋ยวจะจำแถวตัวเองไว้9มี9แถวเนาะ เดี๋ยวเขานี่เองครับแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอยู่ข้างพอ ข้างอยู่ข้างนี้พอ ไป เลย นี่ครับจำแถวตัวเองไว้นะครับ นั่งกัน อยู่นอกเอานี่แนว เดี๋ยวครับมาด้านนี้นะครับ
ดูด้านข้างจะพอได้ชัดหน่อยนะฮะ
ทั้งหมด ครับทหารครับขวา กระตุกหัน ปืนลงครับปืนลงซ้ายกระตุกปืน หัน ดีครับ ต่อไป ที่บินครับตามระเบียบพักบิน ลืมที่เลยใส่ นี่ ตามระเบียบพัก ครับ พักจุด สวัสดิ์เท้าซ้าย แถว ตรงเท้าซ้ายครับสว่างเอาปืนครับง่าย ตามระเบียบพัก แถว ตรง ง่ายนะครับเนาะพักปืนไปเอา นิ้ว ต่อไปค่ะตามระเบียบครับ ตามระเบียบครับ ดีครับดีแถว ตรง ดีครับ เอาอีกรอบครับตามระเบียบ ครับ แถว ตรง ต่อไปได้เสียงครับ เสียงเอา ครูเกียรติทองข้างคุณ เวลาจับปืนแต่มันจะหู้นะครับ ทฤษฎีกับปฏิบัติเหมือน เดี๋ยวเขาจะหู้ ครูเพิ่นเขียนพอครับเอางานถูก เสียงพาดครูครับ3 คน15 องศา จังหวะต่อไปเรียบอาวุธนะครับ คิดจังหวะกันหน่อยเรียบอาวุธ เรียบอาวุธจังหวะหนึ่งเอา มือขวาไปตบข้างบนมือซ้ายนะครับ ข้างไว้ก่อนนะครับเรียบอาวุธจังหวะหนึ่ง ข้างไว้ก่อนนะไม่ใช่เอามือขวาตบมือซ้าย ดีละถูกครับถูกครับ นี่ผ่านเนาะจังหวะ สอง มือกีบครับขีบอันปากกระบอกปืนครับ วันลิ้นต่อเสื้อน้ำเงินนะ เข้าลองไหลเข้าลองไหล เข้าลองไหล นั่นแหละครับ อันนี้ผมฝึก3 เดือนครับ ตำรวจ นี่วันมาถึง เอาคือโห่ครับคือโห่ว่าเอ๊ะอย่างน้อยเขาได้แกมปืนละ จังหวะเดี๋ยวรอครับ ยักษ์เบิร์นนั่นถูก จังหวะสาม ปล่อยลงครับพร้อมครับ ดีครับ มีสาม เอารอบนอก เฉียง เอา เฉียงพูดจะง่าย แต่เรียบมันจะยากหน่อย ดีครับดี โดยรวดเลยนะครับ เรียบเอา
เขาลงไรเราลงครับ
เอาลงเลยเอาลงถ้าเป็นท่าตรงนะครับอยู่ในท่าตรงนะครับ โอเคผ่าน ต่อไปเป็นท่า ยิงนะครับ ท่ายิงก็คือท่าเตรียมก็คือท่าเตรียมอาวุธ เตรียมเอา เตรียมใช้ปืน เตรียมดามเตรียม เลยเตรียมหมายถึงว่าก็ยิง ไป
เราใส่โน้มต่อไปด้านหน้าหน่อยครับ
ไม่ใช่เล้งด้วยนะไม่ใช่เล้งด้วยนะเตรียมก่อน เตรียมเอาขาเตรียมดูเตรียมก่อนเตรียม มือห้ามเข้าโกงไกนะครับ ถ้า เตรียมก่อนก่อยเข้าโกงไกนะครับ ดีครับดี นี่เตรียมใช้ปืนนะครับ เป้าหมายด้านหน้าเล็ง เล็งนะครับ เอาให้ธรรมชาติที่สุด ที่เขาจะยิงให้ธรรมชาติที่สุดนะครับ
ต่อศูนย์หน้าศูนย์หน้ากับศูนย์หลังนะครับต่อศูนย์หน้าฟานต่อศูนย์หน้าฟานไอ้ศูนย์หลัง
เข้าลงใน เอา เดี๋ยว เสื้อเหลืองเอาเข้าลงใน เอาปืนเข้าในเดี๋ยวปืนประจันเขามันยิงมันจะ เขาตัดหงายครับมันถูกหน้านะครับ เอาฐานท้ายปืนเข้าร่องในครับ ดีครับเยี่ยม พอไว้นะครับ คนที่สองที่สามต้องคล่องกว่านี้เพราะ หัก ต่อไปถ้ายิง ปั้งยิงมือเข้ากงไกครับปั้งปั้ง ยิง เดี๋ยวผมจะสั่งกลับที่เดิมนะครับฟังเนี่ยเดียวครับถ้าพร้อมนะครับ งามครับเยี่ยมแล้วเยี่ยมครับ เอาธรรมชาติที่สุด กลับที่เดิม ถ้าพร้อมเตรียมยิงนะครับ เนาะครับเนาะอันนี้ดีแล้ว เป้าหมายด้านหน้า นี่เตรียม เล็ง เล็งครับเล็งเลย สองนัด มือเข้ากรงไกครับ ยิง กลับที่เดิม ต่อไปนั่งคุกเข่าหน้า คุกเข่านะคือเอาเท้าซ้ายไปแล้วก็คุกเข่ายิงแล้วเล็งเลยนะครับแล้วก็รอยิง ครับ
เข้าซ้ายเข้าตั้งเนาะ เข้าขวากับปืน
เขาคุกเข่าสูงนะครับแต่ที่คุกเข่าหลับนี่ถูกไปเอาไหมเอาเลยครับเดี๋ยวผมจะสั่งนะครับ หมด ยิงท่าคุกเข่าหน้า เล็ง ตบซ้ายไปเลยพร้อมเล็งเลยครับ นี่เอาคุกเข่าไปเลยครับข้างขวาคุกเข่าไปเลย คุกเข่าสูงครับนี่เป็นห้องคุกเข่าสูง
ยกก้นขึ้นนะครับหน่อยยกก้นขึ้น
อันนั้นแบบตั้งเข่าอะ คนสุดท้ายครับ เอา ออกซ้าย ขึ้นเล็งครับบัดนี้ว่าวางรถของเขานะ ยิง ครับกลับที่เดิม ล้อมรอบเนาะ ท่าท่ายแล้วครับ ถ้าพวกเขาหน้า เล่ง เล็งเลยครับเล็งเลย งามครับงาม ยิง ยิงเอามือเข้าคงไกลเลยยิง ครับกลับที่เดิม ผ่านเนาะเนาะผ่านครับ ทางนี่ เอาละ วุธคือดึง เรียบอาวุธ ดึงขวามา เอามา เอาขึ้นไปเริ่มขั้น หมดเฉียงอาวุธ เดี๋ยวอาวุธ มือขวามาตบ บนมือซ้ายดึงเข้าหล่อง ไหลเอาลงเลย เรียกอาวุธตบแหง ดีดีครับ ต่อไป ครับ แถวที่สองครับ ลุกมาเตรียมปืนแล้วครับ โอเคครับ ถ้าแถวที่สามก็เตรียมตัวเลยนะครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ถือว่า ได้ หู้ได้ หันตัวอย่างนะครับในการฝึก
ได้ครับ
ทำท่ายิงปืนทั้งสองแบบนะฮะแล้วก็
แถวที่สองครับแถวที่สอง
เฉียงอาวุธแล้วก็เรียบอาวุธตัวเองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้าจะได้ก็ มีการอัปเดตกิจกรรมอะไรอย่าง
มันต้องครบ
ในการอบรม
10 คน
ชรบ
ทุกคนต้องได้
เพิ่มแผนก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามในคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
แถว สามเตรียมเลยนะครับแถว